สวัสดีค่ะ วันนี้จินดาจะพาทุกคนไปเที่ยวชมร้านขายทุกอย่างกันค่ะ
โอเค
อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ที่เมืองไทยเลยค่ะ สินค้าก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้เครื่องแต่งกายเครื่องประดับต่างๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นโซนหน้าร้านค่ะ ร้านก็จะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ แล้วก็ร้านจะเปิดช่วงประมาณ เก้า โมงถึงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็หยุดพักกลางวันนะคะ คือร้านค้าที่นี่อะค่ะ เขาจะมีเวลาหยุดพักกลางวันค่ะ เขาจะไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะ ก็จะหยุดพักช่วงประมาณบ่ายโมงถึงประมาณ ห้า โมงอะค่ะ แล้วก็จะเปิดอีกทีประมาณ ห้า โมงเย็นถึงประมาณ สอง ทุ่มค่ะ สินค้าก็จะมีความหลากหลายนะคะ อย่างโซนนี้ก็เป็นโซนที่เป็นของ handmade ค่ะ คือคนที่เนี่ยชอบ ดี ไอ วาย เขาก็จะไปทำ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนดอกไม้ปลอมที่เอาไปตกแต่ง นี่เป็นเครื่องเทียนหอมค่ะ
Oh, this can.
คนที่เนี่ยชอบตกแต่งบ้านให้บ้านมี กลิ่นหอมๆ
Oh, this is for animal?
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนของอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์ค่ะ เป็นของเล่นเอยจะเป็นของทาน ขนม
This one for cat.
ของน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยค่ะ ราคาสินค้าก็ไม่ได้แพงมากค่ะ ก็เริ่ม ที่ประมาณ
Can eat or just
ห้าสิบเซนต์ก็อยู่ที่ประมาณ
just for play?
สิบเจ็ด บาทของที่ไทยอะค่ะ อันนี้เป็นโซนเครื่องเขียนค่ะ มีสีปากกาสมุดต่างๆ อันนี้ก็เป็นลูกโป่งงานวันเกิดงานวันฉลองครบรอบค่ะ อันนี้จะเป็น
Yes.
น้ำแข็งนะคะ ทุกคนมันเป็นพลาสติกที่ด้านในจะเป็นน้ำค่ะ ก็คือเหมือนเราเอาไปแช่เป็นน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปใส่ในเครื่องดื่ม
Yes.
เครื่องดื่มก็จะเย็น มันจะดีกว่าน้ำแข็งตรงที่ว่าตัวน้ำแข็งมันจะพอละลายแล้วค่ะ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในเนาะเครื่องดื่มมันก็จะความเข้มข้นมันก็จะเจือจางไป
Party.
แต่เนี้ยน้ำแข็งอะค่ะ มันก็จะไม่มาปนมาปนกับตัวเครื่องดื่ม ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าร้อน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ค่ะ มันก็จะเกี่ยวกับพวกปาร์ตี้
Mm.
เป็นแก้วพลาสติกอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโซนรองเท้า โซนถุงเท้า แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องครัวค่ะ อุปกรณ์ทำเค้กต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็โซนเครื่องครัวเหมือนกันค่ะ พวกตะกร้าเอยจานชาม อันนี้เป็นโซนเครื่องประดับค่ะ เครื่องประดับที่นี่เขาก็จะขายเป็นทีเป็นชุดอย่างนี้เลยค่ะ ห้า นิ้วแหวน มีต่างหูก็เป็นเซต ราคา หนึ่ง ยูโรก็ประมาณ สามสิบ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ สร้อยคออะไรพวกนี้ นี่เป็นต่างหูนะคะ นี่เป็นโซน gift shop ค่ะ ก็จะมียางรัดผมของตกแต่งอะไรอย่างนี้ มีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ นี่เป็นโซนเครื่องแก้วค่ะคนที่เนี่ยชอบใช้เครื่องแก้ว
อืม
อันนี้เป็นแก้วแบบสอง ชั้นแล้วก็มี
Can see?
glitter ข้างใน น่ารักดีเนาะ
Oui, attention.
อันนี้ราคาห้ายูโรมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด
Oh, beautiful, eh? It's glass, you think? And this one?
อันนี้ก็เป็นโซนของตกแต่งบ้าน ค่ะ
They have more than before.
ก็จะมีลูกสนแห้งที่เขาบานแล้วนะคะ เขาก็เอามาขาย
Oh, one euro.
ส่วนน้อง ก็ไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ
This one glitter.
ส่วนใหญ่จะเดินไปแล้วก็เก็บที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ ลูกสน เพราะว่าเขาปลูกต้นสนกันเยอะมาก นี่ก็เป็นของตกแต่งบ้าน อันนี้เป็นหญ้าที่เขาถักกับแก้วอะค่ะ สินค้าก็จะมีความหลากหลายมากเลยนะคะ ก็คือมาร้านเดียวนี่ได้ของใช้ของเที่ยวของตกปลาตกแต่งบ้านได้หมดเลยค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนขนมแล้วก็ของเล่นเด็กๆค่ะ ของเล่นช่วงนี้ก็จะเป็นของเล่นที่ไปไปเล่นที่ชายหาดริมทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำพวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ สำหรับวันนี้น้องจินดาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วมาติดตามคลิปต่อไปกันนะว่าจะพาไปไหนอีก บ๊ายบาย